ท้าย ถามว่าพวกเนี้ยพวกที่เดินเนี่ย แต่งตัว เอเชียเราที่เด็กเนี่ยไม่ได้แล้ว
Thank you.
แต่งตัว
Thank you.
เนี่ย ถามที่แต่งตัว
Thank you so much.
ชัดเจน แต่งตัวอย่างนี้กัน
100 open you 1000 clip video you ก็ มันมีอะไรนะ มีโปร หนึ่งกล่อง
ที่บอกว่า
เป็นรูปภาพนะคะ
ที่
075
จีนอินเดียปากีสถานอินโดนีเซียเนี่ยเขามาเที่ยวเหรอไม่มีอะไรให้เที่ยวกันเหรอมีไฮไลท์แลนด์มาร์คอะไรสำคัญถูกไปเป็นเหรอมันไม่มีอะไรเลยมีแต่มีลูกหลังเป็นกฎหมายมีทุกอย่างแยกหาหายแล้วด้วยเนี่ยมาเที่ยวดูอะไรกันมันก็คิดเป็นอื่นไปได้
มีรูปให้ด้วยนะ baby 075
เหรอว่ามาเที่ยว ก็คือมาทำงานแล้วถามว่าทำงานอะไรอยู่ที่มันมีบริษัท
Baby baby baby
อุตสาหกรรมอะไรเหรอเป็นอุโมงค์เหรอหรือเป็นอะไร ก็คิดเป็นอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากเป็นสแกมเมอร์
มาเล่นกับฉันได้นะคะ
กัมพูชาเป็นช่วยผู้อพยพก็แสดงว่ายังไง
เล่นโปรได้
เป็นขบวนการเมื่อวาน
100 มี
ที่
พิเศษให้ค่ะ
ช้าง
มีพิเศษหลังไมค์ค่ะ ถ้าคุณส่งไปถึง100ฉันมีพิเศษให้คุณหลังไมค์นะคะ
เดี๋ยวช่วยไปทานข้าวมาให้กินแต่เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการในการแจ้งข้อกล่าวหานะครับ ยิงไปเลย เฮ้ย คิดว่ายิงมา
มีพิเศษให้นะครับ เดี๋ยวฉันมีพิเศษให้คุณนะ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ น้อยน้อย ผักบุ้งบอกว่า ผักบุ้งบอกว่า ให้เธออ่ะ อย่าไปใจอ่อนกับคนที่มาสั่ง เมื่อเช้านี้เขาเมื่อคืนเขาไปดู เอ้ยพี่น้อยอ่ะใจดีเกินไป พี่น้อยอ่ะใจดีเกินไป เขายังไม่ได้ให้ของขวัญเลย ตามเขาแล้ว มันบอก ขอให้ตามเขาแล้ว บอกแอะ ถ้าเป็นหนูตักลูกดาวเนี่ยขอเลยน้อยขอเลยใครเข้าห้องอ่ะเรียก ขอเลย ฮะ น้องตาสวัสดีค่ะ ขอเลย น้องกุ้งบอกว่าเธอไม่กล้าขอ ขอไปเลย100มีไหม ใจดีกับหนูหน่อยเถอะนะอะไรแบบ ขอได้ไหมคะช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะวันนี้มันเงียบมากเลยค่ะ
เพราะว่าพื้นที่อยู่ในประเทศที่ อาจจะอยู่บริเวณชายแดน มีกรณีที่เขาบอกว่าอยากจะให้คนไทย
มาเลย